ทั้งฉบับ
อือฮึ
เขาจะตั้งรัฐไทยใหม่โดยที่เอากษัตริย์เนี่ยเป็นแค่เอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์แค่นั้นเอง
ครับ
และไอประธานองคมนตรีหรือว่าอะไรของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ยกเลิกไปหมด
อือฮึ
ก็คือทำง่ายๆคือ เอาความถูกต้องของตัวเองเป็นใหญ่พูดง่ายๆ
อืม
มันมีหลักฐานอยู่แล้วค่ะเสื้อแดงก็ประกาศปปปว่าตั้งรัฐไทยใหม่
ครับผม
ถ้าศาลเอาข้อมูลต่างๆที่มารวบรวมอ่ะ มันชี้ชัดอยู่แล้วว่าจะล้มล้างรัฐธรรมนูญชุดนี้
อือฮึ
และอย่ามาอ้างว่าคนแค่16 ล้านเสียงหรือ15 ล้านเสียงเขาเห็นด้วยนี่นะอีกหลายหลายสิบหลายล้านคนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยหรอกนะเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
อย่ามาอ้างในข้อบทอันนี้มันไม่ใช่
แล้วคุณบุญปลูกคิดว่าสุดท้ายศาลจะวินิจฉัยว่ายังไงฮะวินิจฉัยว่าล้มล้างการปกครองไหม
ก็ไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้อ่ะก็ยังมีหลายเรื่องที่
ครับ
คิดว่าไม่ใช่มันก็คือใช่เลยอ่ะ ก็ไม่อยากจะก้าวล่วงก็แล้วแต่ดูเองแล้วกันแต่ใจของดิฉันตัวเองส่วนตัวเนี่ย
ครับ
เพื่อหลักฐานมันชี้ชัดแล้วก็อยากให้ยุบพรรคแล้วก็จับที่พวกนักการเมืองที่คิดจะล้มล้างรัฐธรรมนูญชุดนี้
อือฮึ
ติดคุกไปซะจะได้เข็ดไม่งั้นกฎหมายก็อยู่ไม่ได้
อืม ครับผม
ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมคิดเห็นเหมือน กับคุณขุนไกรหรือเหมือนกับคุณบุญปลูกหรือแตกต่างไงแสดงความเห็นได้ฮะมาดูข่าวนี้ฮะ เมื่อเช้าเองตอน 9:49 เจ้าหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญคุมตัวหญิงวัย50ออกจากพื้นที่หลังเข้ามาก่อกวนความวุ่นวาย หัวข่าวมาอย่างนี้ครับ ในข่าวว่ายังไงบอกเนี่ยคุณ ทิตินันอายุ53ปีนะฮะ น้าแกไปก่อกวนความวุ่นวายทำยังไงไม่รู้กันเนาะ ข่าวไม่ได้บอกอะไรนะไม่รู้ไปตะโกนหรือไป <laughs> ข่าวบอกแค่นี้ฮะ ใครเป็นลูกเป็นหลานก็ แม่ได้ออกทีวีแล้วนะจ๊ะ <laughs> ส่วนใครที่ไปชุมนุมก็ขอให้ไปชุมนุมด้วยความสงบนะฮะและถ้าเกิดคำ ตัดสินออกมายังไงนะฮะก็ต้องรับฟังกันนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนเหมือนที่นายกบอกฮะ อันไหนไม่รู้นายกบอกว่าให้ ฟังอย่างตั้งใจและมีสมาธิ <laughs> เนี่ยให้สงบและมีสมาธิ นะฮะเพราะฉะนั้นเกิดว่า เล่นกีตาร์ไปนะฮะเล่นอังกะลุงตีค้อง ตีฉิ่งตีฉาบฟังไม่ได้นายกบอกให้ฟังอย่างสงบ นะฮะมีดนตรีเดี๋ยวไม่มีสมาธิ <laughs> สวัสดีครับ คุณพลเจอนะคุณพล
ครับ สวัสดีครับคุณจิมมี่ครับ
สวัสดีครับคุณพล
ผมดูเหตุการณ์แล้วตอนเนี้ยมันน่าจะออกกลางๆนะครับ
ออกกลางๆ
ครับไม่มีใครสมหวัง100%และไม่มีใครผิดหวัง100%นะครับ
กลางๆนี่จะยังไงฮะให้แก้รายมาตราอย่างหัวข้อเราเนี่ยเหรอหรือเปล่า
ครับผมคิดว่าน่าจะแก้รายมาตราดีกว่า
อือฮึ
เพราะว่าสสรเนี่ยผมยังไม่เชื่อมั่นเลยว่าจะมีความรู้ความสามารถแค่ไหนที่ว่าจะมาแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ว่าล็อกไม่ได้เนี่ยสสรผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ
ครับ
เพราะว่าจังหว ตรังเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องได้แน่ อย่างจังหวัดเชียงใหม่อย่างเงี้ยเพื่อไทยเขาต้องได้แน่ครับ
อือฮึ อืม
นี่คือในความคิดความเห็นของผมนะครับว่ามันจะต้องเป็นรูปนี้แหละ
ต้องเป็นรูปนี้อือฮึ
ครับผมคิดว่าน่าจะมีทางออกที่ดีอ่ะเพราะว่า ไอ้ยุบพรรคผมคิดว่าคงไม่ยุบหรอก
ครับ
เพราะว่าคงจะมีคำวินิจฉัยอะไรที่ออกมากระจ่างกันแต่ว่าจะยอมรับหรือเปล่าแต่ว่าจะให้คุณทำตามอำเภอใจเนี่ย
อือฮึ
ประเทศชาติเนี่ยทั้งประเทศอย่างเงี้ย จะไปอยู่ในมือของคน400-500 คนเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
คุณจะให้สสรอ้างมาแล้วอ้าง15 ล้านเสียงอะเพราะบางคนไม่ได้เลือกมาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
บางคนเนี่ยแถวโรงงานผมก็ถามเขานะเขาเลือกมาเขาอยากได้300ครับ
อ๋อเรื่องมาอย่าได้15,000อย่างเงี้ย
ครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบประเภทนี้สัก 50% นะครับ
ครับ
แล้วประกันราคาเกษตรกรอะไรเนี่ยเขาเลือกมาแบบนี้มันอย่าไปอ้างว่าเสียงประชาชนให้มาแก้รัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ทั้ง 100% นะมันเป็นไปไม่ได้อะครับ
ครับผม แล้วตัวคุณพลอยากให้เป็นไง
ครับท่าน ผมอยากให้แก้เป็นรายมาตราแล้วก็หาทางประนีประนอมของสังคมหาทางออกให้ดีที่สุดนะครับ
แล้วการแก้รายมาตราแล้วรัฐธรรมนูญ50ยังคงอยู่นี่มันจะไม่ยิ่งเรื้อรังไปเรื่อยๆเหรอ
ก็ถ้ามันเลื้อรังอ่ะแต่ว่าผลออกมาเนี่ยสังคมมันไม่มีความแตกแยกกันเนี่ยมันก็ยังดีกว่าที่ว่า
อ๋อ
จะให้มันจบแล้วก็แบบชนิดว่ามีความแตกแยกกันนะครับ
ครับ ก็เหมือนกับประคองแผลอย่างเงี้ยเนาะ
ครับประคองไปค่อยๆแล้ววันหน้าวันหลังก็ ค่อยๆตั้งหน้าตั้งตาเอาเยอะๆก็ได้ครับตอนนี้มันถ้าเกิดว่าไปแก้ ยกรัฐธรรมนูญนี่ก็นองเลือด
ครับผม
ถ้าไม่ให้แก้เลยก็นองเลือดผมว่าออกแบบ สายกลางอะดีที่สุดตอนนี้
อย่างนี้ดีกว่านะโอเคขอบพระคุณฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ออกแนวเบาหวานคุณผู้ชม <laughs> คนแก่จะรู้ฮะหรือใครมีพ่อแม่แก่แล้วเนี่ยเบาหวานนี่รักษาไม่หายขาดนะต้องค่อยๆกินยาชะลอชะลอไปเดี๋ยวหวานมากอาจต้องหนักลงอ่ะเดี๋ยวเบาขยับไปขยับมาฮะ คือหรือไม่ก็ลักษณะเป็นแผลที่มี แผลเป็นนะฮะ <laughs> เขาเรียก แผลเป็นนี่มันยังแห้งและเป็นรอยนะ แต่อันนี้มันออกแนวช้ำเลือดช้ำหนองฮะ เหมือนเวลาเราเป็นแผลใช่ไหมแล้วมันตกมันจะสะเก็ดก็ไม่สะเก็ด จะช้ำก็ไม่ช้ำจะเขียวก็ไม่เขียว คล้ายๆกับอะไรนะ ไม่ใช่เนื้อร้ายเหมือนใครที่เคยเป็นไอ้หนังที่มันปูดๆออกมาตรงนิ้วเท้าหรืออะไรพวกนี้เนี่ยฮะเนี่ยมันก็คาอยู่กัน <laughs> เหมือนเป็นไส้ติ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ต้องดูนะครับ ว่าสรุปแล้วศาลจะว่ายังไงแต่ถ้ามองในหลายๆมุมนะฮะถึงแม้ว่าจะตัดสินแบบ อัดโชะ ยุบนะฮะหรือหนักหรือกลางหรือเบาเนี่ยถ้ามีการชุมนุมเนี่ยแล้วจะทำอะไรได้ เพราะเป็นการชุมนุมประท้วงรัฐบาลตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่ามันจะแตกหักมันจะตีกันเนี่ย มัน ถ้าอีกฝั่งเขาไม่ออกมาอีกฝั่งคุณชุมนุมไปคุณไม่พอใจมันคุณก็ชุมนุมไปไม่พอใจการตัดสินแต่อีกฝั่งเขาไม่ออกมามันก็ไม่ตีกัน แล้วยิ่งมันต้องตีตัวเอง <laughs> สวัสดีครับ คุณวันจันทบุรีเชิญฮะ คุณวันสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับเชิญฮะคุณวัน
ดิฉันว่าความจริงเนี่ยคนประชาชนนะคะควรจะฟังศาลนะคะวันนี้นะคะ
ครับครับ
ไม่น่าออกมากันวุ่นวายขนาดนี้
อือฮึ
ถ้าศาลตัดสินอย่างไรก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ว่า อย่างพวกเสื้อแดงเนี่ย หรือเรียกว่ารัฐบาลนะคะ
ครับ
ก็ ไม่ควรจะแบบ มาเหมือนข่มขู่ศาลเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันไม่ถูกต้องนะคะเพราะถ้าเกิดข่มขู่ศาลเนี่ยมันทำให้
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ไม่ได้ค่ะต้องออกมาปกป้องศาลนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันจะเกิดความวุ่นวายกันอย่างนี้ตลอดนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเสื้อแดงอ่ะควรจะหยุดซะหยุดกระทำแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
ข่มขู่ศาลนะคะ
แล้ว
คิดว่า
คุณวันคิดว่าถ้าผลการตัดสินมันออกมา แบบให้ประนีประนอมแก้ไขรายมาตราเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปประเทศเรา
มันก็ดีค่ะแต่ตอนนี้นะตอนนี้มันยังไม่สมควรจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเพราะตอนนี้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนกันมากมายเลยค่ะ
อ๋อครับ อือฮึ
ข้าวของก็แพงเอาแพงเอาค่ะ
อ่า
แล้วเงินทองบางคนเนี่ยไม่มีเชื่อไหมคะแถวบ้านดิฉันเนี่ยปล้นเซเว่นวันละ2
ครับ
ล้านนะคะ
อือฮึ
ค่ะเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินจะกิน
อืม ครับ
ค่ะแล้วทำไมณตอนนี้จะต้องมาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนี่เก็บเอาไว้ก่อนไม่ได้มาแก้
เออ
ปัญหาปากท้องประชาชนก่อนเนี้ยอยากให้รัฐบาลทำตรงนี้ค่ะ
เออ เนาะอืม
และบ้านเมืองก็ไม่วุ่นวายด้วยค่ะ
เดี๋ยวน้ำก็จะท่วมเปล่าก็ไม่รู้อีกนะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมันวุ่นวายตรงนี้ค่ะ
เออ ครับ
เพราะว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณทำที่สิ่งที่ดีอ่ะเราก็สนับสนุนทุกรัฐบาลนะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะ แต่คุณจะมาแก้เพื่อคนคนเดียวอ่ะมันไม่ถูกอะค่ะ
อือฮึ อืม
นะคะ
ครับผม
ดิฉันมีความเห็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณวันอยากให้มันออกมายังไงฮะผลคำตัดสินวันนี้
ดิฉันก็คือ อยากให้มันยุบทับไปเลยอ่ะพูดง่ายเพราะรำคาญไอ้พวกนี้เต็มทีจนเป็นประสาทแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วถ้าเกิดยุบไปเลยแล้วไม่กลัวเกิดสูญญากาศทางการเมืองประเทศจะไม่เดินหน้าอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
มันกลัวจะทำยังไงได้ฮะในเมื่อเขาเนี่ยเผาบ้านเผาเมืองนะฮะเอาน้ำมันมาคนละขวดอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
หลักฐานมันมีอยู่นะคุณ
อือฮึ
ค่ะมันไม่ใช่ไม่มีหลักฐานว่าเราไปใส่ร้ายป้ายสีเขา
ครับ
คุณจตุพรก็ประกาศคุณอรรถวุฒิก็ประกาศบอกว่าเอาน้ำมันมาคนละขวดเอามาคน ฝาถั่วลิโพ
ครับ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
มันหลักฐานมันชัดเจนนะคะ
อืม ก็กลัวผู้ชุมนุมหิวป่ะฮะมาทอดไข่
<laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะประเทศชาตินี่นะฮะมันเป็นของคนทุกคนแล้วคุณบอก10 กว่าล้าน20 ล้านที่เขาสนับสนุนคุณเนี่ยถามว่าคนประเทศชาติเรามี60 ล้านคนนะคะ
ครับ
และเช่นว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ออกไป นะฮะดิฉันก็ทั้งครอบครัวเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
ก็ไม่ได้เอาเสื้อแดง
อือฮึ
นะแล้วก็ไม่ได้เห็นดีด้วยในการทำแบบนั้นนะคะ
ครับผม โอเคครับ
แต่ถามว่า
ครับ
เขาเอาอะไรมาเป็นเครื่องตัดสินว่าคนของเขาเยอะมากกว่าค่ะ
อือฮึ
นะคะอย่างพวกอย่างเนี้ยอย่างคนยังอยู่ในที่ตั้งเนี่ยแต่ถ้าถึงเลือกข้างเนี่ยระหว่างที่ว่าจะมาล้มล้างพระมหากษัตริย์เนี่ยพวกดิฉันทนไม่ได้เด็ดขาดค่ะและอีกหลายล้านคนหลายสิบล้านคนนะคะที่ว่าทนไม่ได้ค่ะ
ครับผม
นะคะ
โอเคครับคุณวานขอบพระคุณฮะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือสำหรับตัวผมนี่ส่วนตัวนะคุณผู้ชมถ้าถอดหมวกเลยนะฮะ คือไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้แล้วฮะ ไม่ใช่เฉพาะว่าเสื้อแดงไปไล่คุณอภิสิทธิ์นะฮะคือผมก็ไม่เห็นด้วยแต่สมัยพันธมิตรไล่คุณสมัครอะไรเงี้ย จำได้ที่คุณสมัครไปนั่งที่สนามบินแล้วก็มีโบกมือไล่คือผมไม่อยากเห็นภาพอะไรเงี้ยเนี่ยตำรวจต้องมานั่งเจรจากลุ่มคนเสื้อแดงมารอประท้วงขับไล่นายอภิสิทธิ์ระหว่างเดินทางไปติดตามความคืบหน้างานซ่อมประตูระบายน้ำบางโฉมศรี นะคือเนี่ย แล้วก็ตะโกนด่าไอ้ฆาตกรอย่างเงี้ยฮะ คือเข้าใจว่าโกรธเข้าใจว่าเกลียดมันมีความดราม่าความเป็นละคร ทั้งเรื่องความจริงและความลวงผสมเข้ามาอยู่ในวงการการเมืองตอนนี้มันทำให้ประชาชนเนี่ยอิน เกลียดแรงโกรธแรงนะ กลับบ้านไปตะโกนด่าเขาโกรธโกรธโกรธปุ๊บกลับบ้านก็มานั่ง แล้วมันก็เขาบอกว่าคนเครียดหรือคนขี้โกรธเนี่ยจะตายเร็ว เพราะร่างกายมันจะทำงานไม่ปกติ ทุกคนนะครับทำยังไงให้ประเทศเรามันกลับมาปกติฮะเลิกเล่นกีฬาสี ซึ่งก็ลำบากอีกเพราะเขาก็บอกว่า เขายังไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็ไม่รู้มันจะไปหาความยุติธรรมอย่างแท้จริงได้ยังไงในแต่ละประเทศในโลกมันมีประเทศไหนที่มันมีความยุติธรรมอย่างแท้จริงกันบ้าง มันก็ยังไม่มี ให้ดู ว่าพรรคนี้จะได้ใช้งานหรือไม่ <laughs> นี่ฮะ เพื่อทำอ้าวปิวแล้วน่าโดนพัดลม <laughs> อะไรเพื่อไทย พรรคเพื่อทำ จะได้ใช้งานไหมนะครับ 3 โมงเย็นรู้ครับ <laughs> 2 โมงนั่งฟัง3 โมงรู้ทุกอย่างว่าจะสรุปยังไง แมวฮะ แมวซึ่งไม่ใช่กะเหรี่ยงอีก้อกาย่าหรือมูเซอร์แต่อย่างใด เชื่อว่าไม่ถูกยุบ เสี่ยแมวเนี่ยก็อยู่ลอนดอนนะฮะ คุณนพดล ซึ่งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยบอก คุณทักษิณไม่กังวล นะครับและคิดว่าศาลมันจะพิจารณาตามกฎหมายและคิดว่าศาลมันจะวินิจฉัยถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทย นะฮะ เขาว่าอย่างนี้นะ กองทัพก็บอกว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไร รองนายกฝ่ายความมั่นคงก็บอกชื่อว่ากองทัพไม่ฉวยโอกาสปฏิวัติโอ้ยกองทัพคงไม่ปฏิวัติหรอก <laughs> มันจะปฏิวัติไปทำไม <laughs> นะครับ คนพูดง่ายๆว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากเป็นรัฐบาลหรอกครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ย ดูรูปการแล้วเนี่ยจะพลิกขั้วเลยอีกฝั่งก็ปฏิเสธเราไม่เอา <laughs> มาเกิดศาลตัดสินยังไงเนี่ยคือให้คนประท้วงกับรัฐบาลเป็นพวกเดียวกันน่ะ <laughs> ดีกว่า อีกฝั่งบอกไม่เอาไม่เป็นรัฐบาล <laughs> นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะที่ประชาธิปัตย์บอกว่าไม่เอาให้เป็นรัฐบาลนี้ไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จะเป็นไปทำไมเป็นแล้วมีคนออกมาประท้วงนะครับวันนี้ก็หมดเวลาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดผมว่าน่าจะทุกช่องนะโทรทัศน์ดาวเทียมหลายๆช่องที่เป็นรายการเป็นสถานีทางการเมืองก็คงจะถ่ายทอดสด ฟรีทีวีก็น่าจะมีนะครับก็นั่งฟังฮะมันจะมี4ประเด็นแหละครับ สรุปว่าศาลจะว่าอย่างไร นะและหลังจากวันนี้ประเทศจะเป็นยังไงต่อไป ที่แน่ๆนะครับขอให้น้ำไม่ท่วมเพราะเวียนหัวครับคุณผู้ชมฮะก่อนจากกัน ผู้เชี่ยวชาญชี้กทมเสี่ยงจมน้ำอนาคตปัญหาน้ำท่วมจะวิ่งทวีความรุนแรงแต่คุณปลอดประสบบอกว่าเอาเลยไปแล้วจ้ะไม่เป็นไรเอาออกไปก็ได้คุณปลอดประสบบอกว่า ปีนี้พายุมา2ลูกน้ำไม่ท่วมแน่ๆเนี่ยนี่คือปัญหาของประเทศเราคือยังพูดไม่ตรงกันประชาชนก็หมึน เสาร์อาทิตย์วันหยุดครับเราไม่เจอกันนะฮะวันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ